กติกาของเรานะครับ พวกคุณมีเวลาหนึ่งนาทีในการถ่าย print ad ของ Maybelline นะครับ
มันยาก โอ้ยหนึ่งนาทีอีกแล้วเหรอ
คนแรกครับ
เชิญเลยค่ะ
จับเวลาครับ
เขาให้จับฉลากหนูได้คนแรก ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ตอนปิมถ่ายพี่เจนนี่บอกว่ายังได้อีกนะยังได้อีก
ได้อีกอะ พี่ไม่อยากได้หวานพี่อยากได้สวยอะ แบบ inner แบบ ฉันสวย
หนูหวานแล้ว
ห้า สี่ สาม สอง หมดเวลาครับ
inner แบบเราไม่ได้เป็นนางเอกอะเนาะ
แสดงว่าหนูน่าเป็นนางเอกได้อะพี่ถ้าพี่เจนนี่พูดมาอย่างนี้
เพราะนางเอกมีแล้ว
คือนาง นางเอกมีแล้ว
นางเอกมีแล้ว อยากได้นางแบบ
ต่อ คนต่อไปครับ
Give me more more อันนี้มันดูยังไม่ค่อยมั่นใจปะ
ตอนถ่ายเสร็จแล้วก็รู้สึก อยากชนะบ้างอ่ะ
คนต่อไปครับ
พี่อยากได้ inner มากกว่านี้ อันนี้เหมือนถ่ายบัตรนักเรียนอะ
แรง
พี่เขาก็ดูว่าแบบไม่ได้อยากได้แบบบัตรประชาชนนะคะอะไรอย่างเงี้ย
คือเจนนี่รู้สึกว่าน้องๆทุกคนไม่มี inner มันเหมือนกับสิ่งที่เจนพูดไปแล้ว น้องฟังแบบหูซ้ายทะลุหูขวาค่ะ
คนต่อมาเชิญครับ
เชิญค่ะ
เชิญตรงไหนไหม
แต่นะ เวลาถ่ายแบบมันต้องมีจุด full stop ด้วยอะ หยุด มันไม่มีใครชัดเจนแล้วก็แสดงความเป็นตัวตนออกมาแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนต่อมาเลยครับ
ก็พอเข้าไปหน้าเซตก็พยายามนึกว่าแบบเออสวยไหมเนี่ยสวยนะแต่พี่เจนนี่บอกว่าก็ไม่ได้อีกแหละ
บางครั้งเราอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องแบบตรงอย่างเดียวก็ได้อะเนาะ
ก็เฟลนะพี่แบบแค่นี้เราทำมากแล้วมันต้องมากกว่านี้อีกอะ
ถ้ายูต้องการเป็น the winner ยูต้องทำให้ make it happen มากกว่านี้
โอเค
อยากไปนิวยอร์กไหมคะเราต้อง make it happen สิคะ
เออแต่จริงๆนะ
เชิญค่ะคนต่อไปคน
คนต่อไปเชิญฮะ
ระวังระวังมันเป็น inner ดุนะคะ แล้วตามันจะแข็ง
ครับ
คนแรกที่ทำเหนื่อย คนที่สองก็เลยเหนื่อยตาม คนที่สามก็เลยคิดว่าฉันต้องเหนื่อยกว่าหรือเปล่า Give me more พินสังเกตเห็นน้องๆทุกคนจะแบบเหมือนรีบอะในหนึ่งนาทีเนี่ยเหมือนแบบพี่ต้องการช็อตที่ดีที่สุด มันยังไม่มีความแบบพุ่งอะ พลาด
ทำไมคุณดุจังอะ
ก็เพราะยังไม่ถูกใจมันยังไม่ได้ไง ตรงเนี้ยเจนนี่ต้องการคน talent อะเจนนี่ว่า The Face ก็ต้องการคน talent และมี character ที่ชัดเจนอะ ขอ inner แบบฉันสวย more positive more energy ถึงแม้ว่าเจนนี่จะบอกว่า more more แต่มันก็รู้สึกว่ามันไม่ more สักทีอะ
คนต่อมาเลยครับ
พี่ก็ยังรู้สึกว่ามันมันเหมือนกลัวอะไรสักอย่างอะ
เขาบอกว่าสายตาหนูดูกลัวหนู กลัว ตาหนูมันดูดุมากเลยนะ อ่ะอ่ะกลัวก็กลัวค่ะดุก็ดุหนูหนู แล้วแต่เขาอะค่ะ
คนต่อมาเลยครับ
ตุบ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 โอ้ยอยู่ๆก็ตื่นเต้นอะ
เวลาแขนมาสมมติเราจะเอาแขนมาข้างหน้าเราก็ต้องเอามาให้สุด หลังตรงด้วยนะครับ เออ
มีคำชมคำแรกว่าเออ
แต่หนูก็รู้สึกว่าเขาดูชอบ พี่จูลี่เป็นพิเศษ หรือหนูคิดเยอะไปเองหรือเปล่า
คนต่อมาเลยครับ
ก็ตอนที่ทำพยายามแบบ ไม่ตื่นเต้นคือพยายามนิ่งที่สุดค่ะ
อ่ะได้
ได้ได้หมดเลยใช่ไหม
พี่เข้าเขามาแบบเขาเป็นนางแบบมากและหน้าเขาพุ่งมากทำให้เราคิดถึงแบบ นางแบบของ Maybelline ที่เขาแบบ present แบบ ปัง
เป็นการทำ master class ที่แบบ ใช้ความสามารถไม่ค่อยใช้ดวง
โอเคครับเชิญคนสุดท้ายครับ
คนแรกๆมาก็แบบเฮ้ยเบาเบาเบาพี่เจนนี่ยังไม่ชอบใครก็แบบเฮ้ยยังมีหวัง
Give me more more like more energy more positive
พอเหมือนจะแบบออกมาได้ยินเสียงแบบ
ระวังตาลอยนะคะ
อุ้ยตาลอยอ้าว feel หายเลยสรุปกูดีหรือไม่ดีวะเนี่ย
น้องมีบางอย่างที่มันพุ่งออกมา แต่ก็ยังพุ่งไม่พอ
ผู้เข้าแข่งขันก็ได้ทำ master class เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างฮะ
พี่อยากให้น้องๆตั้งใจมากกว่านี้โอกาสไม่ได้มีมาให้เราบ่อยๆอะค่ะ
มันก็จริง ว่าทุกคนดูเหมือนยังไม่ค่อยอยากเป็น The Face เท่าไหร่
คนที่ make it happen มากที่สุดในสายตาของเจนนี่นะคะก็คือ น้องข้าวค่ะ น้องที่ชนะ Master Class ในวันนี้นะคะจะได้ไปร่วมงานถ่าย photo shoot กับทาง Maybelline New York ค่ะ
คุณเจนนี่ก็จะมีของรางวัลอีกใช่ไหมฮะ
นี่เลย Exclusive นะคะ Maybelline Make It Happen Box นะคะให้น้องไป Make It Happen กันได้ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ส่วนใครที่อยากจะ Make It Happen แบบนี้บ้างนะคะติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Maybelline Thailand ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ Master Class ของเราได้จบลงไปแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ brand ambassador ของ Maybelline New York แบรนด์เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของโลกครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ก็ ชนะอีกแล้วละกัน <laughs> พี่บีสองครั้งแล้วนะ ค่ะ